ครับผู้ติดตามทุกท่านนะพี่น้องนะครับแหมมีเรื่องอีกแล้ว โอ้ให้กูได้เซ็งอีกแล้ว นะมีหลายคนทำท่าเป็นคนรวย นะมาหาผมนะแล้วก็มาถ่ายรูปนะครับ มาถ่ายรูปมาซื้อของที่วัดบ้างขอลายเซ็นผมบ้างถ่ายรูปบ่อยๆมาแล้วก็ไปแอบอ้างหลอกลวงเขานะให้เขาเชื่อ นะซื้อของเขาเป็นล้าน นะแล้วก็จ่ายเช็ค อ้างว่าสนิทกับผมเขาก็ไว้ใจนะครับจ่ายเช็ค แล้วก็เด้ง พี่น้องทุกท่านนะที่ค้าขายอยู่นะถ้าใครแอบอ้างผมหรือตำรวจนะพี่น้องตำรวจ นะอย่าไปฟังมันนะใครแอบอ้างผมเพื่อเอาประโยชน์นู่นนี่คดโกงเขานะล่อเต็มที่เลยไม่เกี่ยวข้องกับผมนะคนมันถ่ายรูปผมเยอะ นะมาบ่อยๆก็กลายเป็นถ่ายรูปกันบ่อยๆอย่างเงี้ยก็เอาไปอ้าง นะพระสงฆ์องค์เจ้าก็เหมือนกันนะต้องระมัดระวังนะคนนั้นคนนี้อ้างเป็นลูกศิษย์ผมแล้วก็ไปหลอกพระก็มีเยอะแยะ นะครับ ขอทุกคนอย่าเชื่อนะที่หลอกว่าเป็นเพื่อนผมเป็นลูกศิษย์สนิทผมเป็นอะไรที่สนิทผมอย่างเงี้ยท่านอย่าไปเชื่อมันนะ อย่าให้มันเอาของไปแล้วก็ ค่อยจ่ายอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะแลกหมูแลกแมวเลยยื่นหมูยื่นแมวนะครับทุกอย่างนะครับอย่าไปไว้ใจนะคนมันหลอกลวงเยอะนะครับถ้ามีอะไรให้โทรมาถามก่อนนะว่าจริงหรือเปล่า นะโทรมาที่เลขาผมที่วัดร่องขุ่นเลยนะครับ เลขาผมที่วัดร่องขุ่นหรือโทรมาที่เบอร์ 0850344471 0850344471 นะโทรมาถามได้เลยนะว่าใช่หรือเปล่า นะแต่อย่าไว้ใจนะคนมันตอหลดตอแหลเยอะนะคนมันหลอกลวงเยอะอ้างผม นะอ้างเป็นเพื่อนสนิทนะอ้างเป็นลูกศิษย์สนิท นะอ้างว่าอันนี้เป็นของจากวัดร่องขุ่นนะเอาไปขายก็มีนะดังนั้นอย่าไว้ใจและอย่าเชื่อใครนะครับ อย่าให้ของมันไปโดยเช็คเด็ดขาดนะอย่านะครับซวยเลยล้านกว่าบาทนะครับตอนนี้ตำรวจกำลังตามจับนะสวัสดีครับ